รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเรา ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนคนพิการอีกครั้งครับ ในกรณีที่ ไลน์ นะครับ เจ้าของชื่อหรือว่าเจ้าของ User เนี่ยตั้งไว้อีกชื่อหนึ่ง ซึ่งบางทีมันยาวนะครับ เมื่อมีข้อความเข้ามาบางที voice over มันก็จะขานชื่อ แล้วก็ขานข้อความ ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยสรุปว่ามันยาว บางทีเราฟังแค่หนึ่งข้อความเนี่ยบางทีมันยาวมากอย่างนี้ฮะ หรือว่าในความต้องการของเราชื่อเดิมเขาเป็นมะละกอ เราต้องการให้เป็นมะขาม หรือว่าชื่อเดิมเขาเป็นมะเขือ เราต้องการให้เป็นมะกรูดอะไรแบบนี้ฮะ เราสามารถแก้ไขชื่อของเพื่อนคนนั้นๆ โดยที่ไม่มีผลกระทบกับเจ้าของชื่อเจ้าของ user ไลน์ นั้นเลยนะครับ ชื่อที่เราแก้ไขเนี่ยมันแค่เป็นการเปลี่ยนแปลงในไลน์เครื่องของเราที่เราใช้อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆกับเจ้าของ user นั้นๆเลยนะครับ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากครับ วิธีการแก้ไขยังไงทำยังไงมาดูกัน เราเข้าไปที่ ไลน์ ครับ
กล้อง ไลน์รายการใหม่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด รายการ
มาเจอ ไลน์แล้วก็
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
double tap เข้าไปครับ
ไลน์หน้าจอโฮมตั้งค่า ปุ่ม เลือกอยู่ หน้าหลัก ปุ่ม ทับหนึ่งจากห้า
เมื่อเข้าไปใน ไลน์ นะครับ ก็ไปที่หน้าหลักครับ โดยใช้หนึ่งนิ้วแตะไปที่ซ้ายล่าง
เลือกอยู่ หน้าหลัก ปุ่ม ทับหนึ่งจากห้า
เมื่อเจอคำว่าหน้าหลัก double tap เข้าไปเลยครับ
เลือกอยู่ หน้าหลัก ปุ่ม ทับ ดูเพื่อนที่แนะนำหนึ่งร้อยสองคน แนะนำกลุ่ม รู้เรื่องรถกับสัชชายี่สิบสี่ แนะนำหนึ่งร้อยสอง หัวข้อ
ทีนี้เราจะไป
แต่สองครั้งเพื่อซ่อน
หาเพื่อนแบบเร็วๆเลยนะครับ จะไปหาสมมุติว่าเพื่อนที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อจะเป็นชื่อหมอแก้วก็แล้วกันนะครับ อันที่จริงก็ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
ดูเพื่อนที่แนะนำหนึ่งร้อยรายการโปรดสิบสอง หัวข้อ
โดยจะเริ่มจากรายการโปรดไปก่อน
แต่สองครั้งเพื่อซ่อน
แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการไปแบบเร็วๆเลย ก็ใช้แถบเลื่อนแนวตั้งซึ่งอยู่ทางขวามือครับ
แถบเลื่อนแนวตั้ง หกสิบสาม หน้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถปรับได้
ที่เขาบอกว่าแถบเลื่อนแนวตั้งศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช้หนึ่งนิ้วขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
อะไรนี่ฮะ เราก็ใช้หนึ่งนิ้วปัดลงเรื่อยๆเลยครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมอแก้วแพทย์แผนไทย
อ่า ผมปัดให้มาตรงกับชื่อหมอแก้วแพทย์แผนไทย หากต้องการเปลี่ยนรายชื่อให้กับคนนี้ double tap เข้าไปครับ
ปิด ปุ่ม
ก็จะเจอเมนูปิดนะครับ พอเข้ามาก็จะเจอคำว่าปิด
โปรไฟล์
ลองปัดซ้ายอีกทีนะครับ
เปิดเมนูย่อย ปุ่ม รายการโปรด ปุ่ม นาวิไอคอนคิฟโนเมลปิด ปุ่ม ปิด ปุ่ม
ปิดจะอยู่ซ้ายสุดเลยครับ ถ้าเกิดใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวา
นาวิไอคอนคิฟโนเมลปุ่ม อาจเป็นไปได้ ของขวัญ
เป็น กิฟต์ นะครับ ขวาต่อไปครับ
รายการโปรด ปุ่ม
รายการโปรด ถ้าเกิดเรา double tap ตรงนี้ รายชื่อนี้ก็จะเป็นรายชื่อโปรดของเราเลยครับ คือจะขึ้นมาในลำดับต้นๆ ในกลุ่มรายชื่อทั้งหมดนะครับ ปัดขวาต่อไปครับ
เปิดเมนูย่อย ปุ่ม
เปิดเมนูย่อย ปัดขวาต่อไปครับ
โปรไฟล์
โปรไฟล์ ขวาต่อไปครับ
หมอแก้วแพทย์แผนไทย
ก็จะบอกชื่อของเพื่อนคนนี้เลยครับ ปัดขวาต่อไปครับ
แก้ไขชื่อเพื่อน ปุ่ม
ตรงนี้แหละครับ ตรงแก้ไขชื่อเพื่อน แต่ว่าอยากจะให้ปัดขวาต่อไปอีกนิดนึงเพื่อว่าจะไปดูว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร ขวาต่อไปเลยนะครับ
แชทปุ่ม
ต่อไปจะเป็นแชทครับ เมื่อขวาต่อไปอีกก็จะเป็น
โทรฟรี ปุ่ม
โทรฟรีนะครับ ขวาต่อไปอีกก็จะเป็น
วิดีโอคอล ปุ่ม
วิดีโอคอลนะครับ ในความเป็นจริงแล้วจะมีเมนูด้านขวาจากนี้ไปอีกนะครับ แต่เพื่อที่จะไม่ให้เวลาเยินเยอะไปนะครับ ปัดซ้ายกลับมาตรงคำว่าแก้ไขชื่อเพื่อน
โทรฟรี ปุ่ม แชทปุ่ม
กลับมาอีกครับ กลับมาทางซ้ายอีก
แก้ไขชื่อเพื่อน ปุ่ม
ตรงนี้นะครับ แก้ไขชื่อเพื่อน double tap เข้าไปเลยครับ
เปลี่ยนชื่อ หัวข้อ
ตอนนี้ผม double tap เข้ามาแล้วเขาก็จะแจ้งว่าเปลี่ยนชื่อ ปัดซ้าย
เปลี่ยนชื่อ หัวข้อ
ปัดซ้ายจะบอกว่าเปลี่ยนชื่อหัวข้อ ปัดขวาครับ
ปิด ปุ่ม
ปิดนะครับ อันนี้ในกรณีที่ปิดเนี่ย หากเราทำรายการเรียบร้อยก็จะเลือกตรงว่าปิดนี้แล้วก็ double tap หรือว่าเข้ามาแล้ว เราเกิดเปลี่ยนใจ คือไม่ต้องการเปลี่ยนชื่อหรือว่าแก้ไขชื่อเขาแล้วอย่างนี้ฮะ ก็เลือกเมนูปิด double tap ตรงเมนูปิดนี้ได้เลยครับ มันก็จะออกมา ปัดขวาไปครับ
สิบเจ็ดเครื่องหมายทับยี่สิบ
ปัดขวาต่อไปครับ
หมอแก้วแพทย์แผนไทย ช่องป้อนข้อความ แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ปัดขวา ปัดขวาอีกทีนะครับ
บันทึก ปุ่ม
บันทึกนะครับ ปัดขวาต่อไปครับ
บันทึก ปุ่ม
ไม่มีแล้วนะครับ บันทึกนี่จะเป็นเมนูขวาสุดเลยนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราเปลี่ยนชื่อในช่องป้อนเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถปัดขวามายังปุ่มบันทึกได้นะครับ ปัดซ้ายกลับไปอีกทีหนึ่งจะเป็นช่องป้อนครับ
หมอแก้วแพทย์แผนไทย ช่องป้อนข้อความ แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
เขาบอกว่าแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขเรา double tap ไปเลยครับ ทำตามที่เขาบอกเลย
ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข หมอแก้วแพทย์แผนไทย ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ตำแหน่งของ cursor ก็อยู่ท้ายบรรทัดแล้วนะครับ ถ้าเกิด double tap อีกทีหนึ่งก็จะเป็น
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
อยู่ต้นบรรทัดนะครับ เอาเป็นว่าอยู่ท้ายบรรทัดนะครับ Double tap อีกทีหนึ่งเลยครับ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ลองฟังตำแหน่ง cursor ให้ดีๆนะครับ ว่าต้องอยู่ที่ท้ายบรรทัด หลังจากนั้นเราก็กดตัวลบเลยครับ
ลบ return ลบ ยอยักษ์
ตรงที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ
ลบ return
Return นะครับ เลื่อนขึ้นมานิดนึงก็จะเป็น
ลบ
เป็นปุ่มลบนะครับ
ทอทหาร
เราก็ double tap เลยครับ โดยครั้งที่สองนี่ค้างเอาไว้ เขาก็จะลบชื่อนี้ทั้งหมดออกจากช่องช่องป้อนเลยครับ
ไม้มลาย หอหีบ
ตอนนี้เข้าใจว่าลบไปหมดแล้วนะครับ
ขอลบ ลบ
ไม่มีแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเขียนชื่อนี้เปลี่ยนจากชื่อเดิม ซึ่งเขาเป็นผู้กำหนดนะครับ อันนี้ผมเป็นผู้กำหนดเลยว่าชื่อนี้ต้องการให้เป็น
คอสระอึคอตอสระอุ สระคอควาย คอควาย
คอควาย
นอรอเรือ นอหนู นอหนู
นอหนู
หอหีบ หอหีบ
สมมติว่าผมจะเขียนว่า
คอขวดลอลิง ลอลิง เอก เอก ออ่าง ออ่าง วัก วัก คนหล่อ ลบ วัก
สมมติว่าผมต้องการเขียนชื่อนี้ว่าคนหล่อพังงานะครับ
สระอะ พ่อพาน พ่อพาน ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศ งองู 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 ทอทหาร มอสอเสือ สระอา สระอา
อ่าสมมติว่าผมเขียนว่าคนหล่อพังงาเดี๋ยวลองเว้นวรรคเพื่อฟังชื่อนี้ดูก่อน
วัก วัก โคลอพังงา ลบ วัก
ได้ชื่อเหมือนที่ต้องการแล้วนะครับ
บันทึก บันทึก ปุ่ม
ผมก็มาที่ปุ่มบันทึก double tap เลยครับ
บันทึก ปิด ปุ่ม
อันนี้ครับก็จะขึ้นเมนูปิดมาให้ลองปัดซ้ายไปครับ
ปิด ปุ่ม
ปิดนี่เป็นเมนูซ้ายสุดเลยครับ
ปิด ปุ่ม
ลองปัดขวามาครับ
นาวิไอคอนคิฟโนเมลปุ่ม อาจเป็นไปได้
ก็จะ
ของขวัญ
เป็น เมนูคลิปเหมือนเดิมครับ ปัดขวามาอีกครับ
รายการโปรด ปุ่ม
เป็นรายการโปรด ปัดขวามาอีกครับ
เปิดเมนูย่อย ปุ่ม
เปิดเมนูย่อยขวามาอีกครับ
โปรไฟล์
โปรไฟล์ ขวามาอีกครับ
โคลอพังงา
คนหล่อพังงาเห็นไหมครับ ว่ารายชื่อเนี่ยได้เปลี่ยนตามที่เราต้องการแล้ว อันนี้นะครับชื่อไลน์เราก็ได้เปลี่ยนให้เป็นตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนคนพิการทางสายตาทุกคนทุกท่านครับหากเห็นว่ารายการของเราควรจะปรับปรุงเนื้อหาอย่างไรสามารถแลกเปลี่ยนผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้ครับฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ